คลิปนี้เบาแห้งบ่ได้
เบิ่งเด้อกระตาก่อนที่เรามาเบิ่งดอกอยู่ขี้ดินน้ำเดียวเด้อพี่น้องนี่ได้เห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะพี่น้องพูดอ่ะ
ดอกกำลังอร่อยเลย
3 4พุ่นเด้
โบ่งอีหยัง
ตะเล่นน่ะเป็นตาย้านตาแย่ง
<laughs> แต่ย่านค่ะเบิ่งเนี่ย
เก็บพี่น้อง
แม่นตาพ่อน้อยนี่เห็นแท้ๆเนาะคน
อีหลีเท่าพอแล้วตาดีอีหลีเด้อ
เราเปิดง่าไม้เอาเบิ่งเด้อนั่น ทีเด็ดทีเด็ด
พอจะเคลียร์แห้งนั่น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 
โอ้เคืบ
อย่านะ
นั่นน่ะ ท่านมีห้ามไว้พอ
หยุดอย่าขยับ พูดอ่ะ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 
ลงได้เหยียบแน่นอนมีมันได้หน่อยได้พี่น้องได้หลายเติบอยู่ขั้นบานนำบ่โซดกระตาครับ
พี่ค่ะมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
เนี่ย
คลิปนี้เบาแห้งบ่ได้
เบิ่งเด้อกระตาก่อนที่เรามาเบิ่งดอกอยู่ขี้ดินน้ำเดียวเด้อพี่น้อง
พี่น้องว่าอีหยังนี่ค่ะ
เก็บเห็ดครับพี่น้องนี่นะ
เนี่ยออดังเด้อพี่น้องเอ้ย
พาพี่แสงมาเก็บเห็ดแรกของปี
นี่ ยังมา
นี่แหละ
เห็นบ่ เบิ่งน้ำน้องแสงก่อนพี่นะ
นี่เนี่ยจ้ะ
มีแต่เห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็ดนี่
แต่ว่า
อันหักนี่มันเผือเด้อไก่ครับไก่มาขี้
ไก่เคีย
พอน้อยนั่นไปเก็บมาเด้อมาแล้วไก่มาหัว ไก่เพิ่นยังขี้เห็ดก็ดอซะเนาะ
ไปแสงตะกร้าไปทางพอกันเลยค่ะ
ยังมีเพิง
นี่
โอ้วันนี้แซ่บได้จิ้มน้ำหมู
เนาะ เดี๋ยวอันจุ่มสุดท้ายอย่างไรเฮาจิ้มเดี๋ยวลูก
<laughs> ได้จิ้มแล้วจุ่มหนึ่งบางยาลอย
ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน
ที่แรกว่ามันหน่อยก็เลยบ่ได้ทาย
โอ้สิได้เห็ดมัน
โอ้ใส่เดิน
อันนี้รุดเนาะ
อันหัวรูดจ้ะพี่แสง
เอา รถเท่าก็เก็บเอารถเอาไปล้างเอาเนาะ
หัวรุดก็เอา
เพราะว่าอัน
สะเหล่าเอา
ไก่
น่ะ
พี่น้องจักบ่สะเรา
<laughs> แต่เราไปว่าสันออกนะคะ
เขย่า
มาได้สักพักหนึ่งแล้วจ้ะ พี่แสงดอกงามๆเลย
พอละปืดไว้ทาเด้อเถอะนี่แสงจิ้มเราเด้อ
โชว์เลยพี่แสง
นี่พี่น้องเอ้ยมึงเด้อ
แสงได้จิ้มเฮ็ดจุใจกันนะมื้อนี้นะ
<laughs> เดี๋ยวลงมาถึงเงินเห็นได้ถือกระตาสิไปหยังเนาะ
จิ้มมาสักพักนึงแล้วล่ะครับพี่น้อง
นั่นล่ะ
อันนี้ก็เอาโลดดอกรุดแล้วก็เอาดอก
พี่ แสงเอ้ย
เถอะพ่อเถอะพ่อ
โอ้ยเยแม่
อุ้ยพี่น้องพี่น้องเถอะพ่อ
พี่เดี๋ยวพอเปิดออกพี่น้องเบิ่งงามๆ พี่น้องได้รวย สำนี้ก็ถือว่า โอเคแล้ว ถือว่าหมานอยู่ได้พี่น้องนะ
เห็ดกะไรยุ่งกะไร
เปิดน้องพี่น้องเบิ่งงามๆห้ามได้นั่นนี่
มองเก่าที่เคยเก็บตอนปีก่อนเลย
โอ้ยพี่หนามทุ่มสีเงินน่ะไหม
แม่นต่อแสงกำลังเฮือนหลายอยู่เด้
นี่ไหม เลิศท่านี่
นี่พี่น้อง ดอกนี้ละก่อน จับ นะ ไม่ได้เอาสุดดอกครับพี่น้องเหลือไว้อยู่หน่อยนึง
เกิดนี่เด้
แต่ว่าเพิ่นว่าเสือเห็ดมันเกิดอยู่มังเลยแท้ลูกอยู่ดอกบ่
อันนี้มองดอกบานจ้ะ
นี่ โอ้อันที่ว่าอยู่ห้านี่มี
เนี่ยมันเถามันอีหยังไป
อันอยู่ว่าอยู่ได้ห้ามันนี่มีนี่เป็นความจริงเนาะเอาจิ้มแสงเอา
แต่ว่า คันเฮ็ดปวกนั่นอีหยังเกาะมันก็สิมีอยู่หม่องที่มันดินมันมีปวกมีหยังนะ
บ่
นี่จังดอกบานนี่สิเฮาก็บีมันไว้ไหมพอเฮาบ่ต้องเอามันไป
แม่น มื้อนี้เอาแต่ดอกจูมเนาะ
แต่ว่าหม่องนี้นี่คือออกซุปีค่ะปีกายปีก่อนก็เก็บ
นั่นน่ะพี่น้องพูดอ่ะ
ดอกกำลังอร่อยเลย
3 4พุ่นเด้ เอาเสียงจิ้มงามๆพี่น้องเบิ่งหน่อยเด้อเดี๋ยวให้ละยับออกก่อนยังเลยพี่น้องเลยเห็นน้ำได้ตอนจิ้มเอา แล้วน้องแสงจิ้มมองนี่
จวดพี่แสงจวด
นั่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราหาไปทาอีกจักจุด
ถ้าพอแล้วมากับผู้สาวหา
เออ พอมาหา
แสงมักจิ้ม
เออจิ้มให้แสง
ใส่กับมากิม
เดี๋ยวเราหาทางนัดมานี่มันอาละลามมาทางนี้เนาะ
สวยค่ะสวย
โอ้คันไก่มีเคกะละงามอยู่จุ่มนี่ จุ่มใหญ่กับไก่ปะเคหมุน
คือหอยาแม็กเด้ เป่ากระทะปลาเด็กบองอยู่
มามีได้ปลาแม็กค่ากระทะแก้วบอง
มาไม่ได้น้ำมูขนาด ถมหันนะ
นี่ค่ะโอ้กระตาใส่เห็ดกับงามแต่
โอ้คุณนะ
โอ้นะ
มีได้เล่งสวยได้พี่น้องเอ้ย
บ่ค่ะบ่ต้องเลี้ยงค่ะพี่แสงเสียเวลา
เจ้า มีแม่นเผือฟ้าว
เห็นเห็ดฟ้าวได้พี่น้องเห็ดดินมีได้
เขาจิ้ม
หาค่ะหาอีกหาอีกค่ะ
เดี๋ยวหาเบิ่งตรงนี้ก็มันละละ
เอามือลูบไปเอามือลูบไปพอ
นี่เดี๋ยวเราปืดนะเบิ่ง อันนี้ลูกเห็นบ่ ส่งไว้ก็มีได้เด้อพี่น้องไก่เบิ่งนี่ไก่เอาโหลุดโหร้อนหมด
หัวเห็ดหลุด
มีแม่นไก่ดอกยันห้อยบัดผู้อื่นมาเห็นก่อน
นี่ไหม เออ <laughs> เห็นแล้วต้องเอาเนาะแสง
แม่นเห็นแล้วต้องเอาไว้
คันเห็นเห็ดแล้วต้องเอา
โอ้ยพี่น่ะโอ้โ
โอ้ย
หเฮ็ด
เอา
โอ้พี่นะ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 
แต่นั่นก็แม่นบ่ลูก
งั้น
ฮะยิ้มกันเฮาบาดนี้
ตัวนะ
เยี่ยมจัง ใส่เอามีดไปทางเลยโอ้
นี่จ้ะ
ยันเอามีดเท
นี่ดอกแสงอยู่นี่แหละแปลนปัน
ถืออยู่พี่จ้ะ
ยันทิมมีดโอ้ยไอ้น้อยขลุ่นจนดอก
มีไก่ได้แสง
บ่ ไก่พะยอดเด้อนี่
หาต้มดูนี่
มึงนะคุณนะ คุณนะ
เฮ็ดได้พี่น้อง
โอ้นี่นี่นี่
จะได้ค่อยจิ้มหมดแล้วนี่เนาะรุ่นนี้
ได้ตะขาก็เอาอยู่บ่
แม่นเอาแสง
เอาจ้ะพี่แจง
เนาะ
แต่ตะขากระดอกเอาหมด
แกงแซ่บ
ไหมโหรุด
แต่ว่าอันใดมันบานๆกับอันนี้มันไป
โหรุดนั่น
นี่จังสีก็เอาปล่อยมันไป
โอ้ย ไก่เอ้ยแล้วอย่างเฮ็ดบาปเฮ็ดเดียวแต่
น่ะที่ไหนมันก็ได้
นี่ค่ะพี่แสงแม่นมืดนะมันนี่
ไก่ก็ไก่มา แม่ลูกอ่อนแต่เด้มันก็สะจน
เฮียเราพันบ่
นี่น่ะโอ้
โพเนาะ
กิน
นี่น่ะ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 โอ้โอ้โอ้นี่น่ะน้องใส่เบิ่ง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  เบิ่ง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 
ป๋าพี่แสง โอ
ก็แนวเดียวบ่เสีย้
ย
เออนี่น่ะ
เอ้ายิ้มกันนะ
เอามาพี่แสงเอาจิ้มจิ้ม
ให้เราทางนี้เราเอาเลยทางนั้น เดี๋ยวเราเยื่นกระตาไปเพิ่มเรามีเถอะ
พี่น้องเอ้ยได้จิ้มเฮ็ดแล้วเด้อปีนี้
ก่อนที่เราเดินทางไปกรุงเทพก็จิ้มเฮ็ดซะก่อน
โอ้นี่น่ะเห็นน้องใส่โอ้น้องใส่มาน้องใส่เห็นหรือเปล่า
จิ้มไปอันสู้แม่ท้องกินนะพี่แสงเออ
เออได้กินแท้ๆละท้องเอ้ยถ้ากินได้เฮาจิ้มเฮ็ดไปสู้กิน <laughs> หมู่เดียว
พี่แสงสิไปกทม
ไอ้น้อยมาทับอันนั้นสิ
อันนี้อันไอ้ว่ามันวางหลีอยู่เด้ สองนี้ได้
เปิดไปทางผีก็สิบ่พออีกบ่เนาะ
ในข้างๆกระตานี่เด้อ
ขอทับ
ได้ดูเอาดอนนี้ซะก่อนเดี๋ยวเราพาพี่ไปอีก
มาพี่แสงมาจุ่มนี่ค่ะ
เฮ็ดมันเกิดหลายอยู่ทุตะไก่มานี่เฮา เอาก่อนเฮาไปซิ
เอาจุ่มนี้ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย แต่ว่าดอกมันมีท่านดอกมันมีใหญ่ไปเลยเนาะ
จ้า
แต่ก็ออกเป็นตะสองอ่อนอยู่
นี่ล่ะค่ะแซ่บพี่แสงเอ้ย คือสิบ่ได้ใหญ่ดอกเพราะว่าไก่สิจัดการละ
พอดีสดภาพ3ภาพ4ลัดลัดลัด
โอ้นี่วันรุดไวแท้ โอ้ยอันนี้ก็ เฮ็ดดอกคาเต้บ่ มันฉัน หึนฝนเนาะ โอ้ย
ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่แสงอันเฮ็ดสวนนะ
อ่ะ สอนให้เด้นี่นะนี่นี่
นี่ก็แม่นเบิดเบิ่งนี่ไก่พี่แสงพี่แสงเอานี่ให้ก่อนนะคะนี่ๆ
ยิ้มเอาขามันนี่ละแสงเฮา
เอาพี่น้องเอ้ย
เห็นดอกใดก็สะอ่อน <laughs> บ่รู้จักคำสิเฮ็ดเอิ้นพี่น้องอย่างเดียว
ขาใหญ่เลยอันนี้
สวยมากค่ะ นะ
เจ้าฟ้า
ขาตุ้ยพี่น้องมันนะได้แต่ขามันหั่นน่ะ ไก่เอ็ดหักเบิด
มันถมเงินกับที่ดิน
โอ้ตัวเลยเนาะว่าถ้าเอามาต้มแน่นอนเป็นยังไง มาทำลายเห็ด
ถมพ้นที่ดิน
มักอันกำลังปูรูละ
คันบานแล้วบ่แซ่บเด้อพี่แสงเอ้ย
นะ
ดอกปูรูนี่เอ้าเอ้ย
มักอันพอ ดอกพ้นดินแน่มีแน่นะคักแสงเลย
นี่เก๋ซะ
ใส่น้ำมันอ้า
นี่แหละ นั่นแหละ
ยิ้มขึ้นมาขาตุ้ยๆนะโอ้ยคัก
เฮ็ดขาสั้น
จุ่มหนึ่งจ้า
เห็ดเกิดใหม่ๆพี่น้องเอ้ยงามเลย ที่เก่าเวลาเดิม
ที่เก่าเวลาเดิม
เห็ดปวกครั้งที่สองของปีจ้ะ
ปิด
กรกฎาแม่นโหลดเด้เดี๋ยวนี้ ไปห้องตับโหลดเห็ดตัวนี่สนุกนี่
เฮ้ย แม่นเหยียบ
พี่น้องนี่นะ
บอกแล้วว่าอย่าตีงแห้ง
พอกันระวังอยู่เด้ มาแตกมาเบิดระบบจุ่มนะมาจิ้มพี่บ้านนี่
ดำดินพี่แจงรุ่นนี้รุ่นดำดิน
เปิดหาหมูนี่ก่อนเด้อ ลุ้นพี่น้องนี่เสียง
แม่นมีหมด
น้ำเด้น้ำมาจับ
เราระวังน้ำบักจับเด้อค่ะพี่แจง
หั่นนะ
โอ้ยมีทันเห็นอยู่
เอ้าบ้านนี้ จิ้มเฮาคนละจุ่มเลย
เอาค่ะพ่อ
รักจับ ห้าอย่างบ่ถูก มาได้ยินเด้ ว่ามันเห็นไปเรื่อยๆแม่ ที่แรกก็เห็นน้อยๆ
อ้าย ไก่ตัวใดเอาไปต้ม
ใกล้เข้มุนมดหลอดนี่ นี่นะ
เกี่ยวหัวหลุดหัวหลอนเบิด
นี่แหละ ล่ออันสายอันนำมาจับนี่แหละ
โอ้ เช้านี่เห็นมีท่านโผ
โอ้ตัวนี้ก็
โผล่แล้วแต่ว่ามัน
โอ
เบอร์ตองพวกนี้
้สนุกละแสงเลย
ว้าย
เอาเด็กพี่น้อง
เก็บเก็บเก็บ
อย่าว่าสุดยอด
โอ้มีท่านโผอันนี้ไม่เศร้า
หวานแท้เด้ รุ่นนี้
แมงบ่งอีหยัง
เบิ่งกะเล่นน่ะเป็นตาย้านตาใหญ่ๆนะ
<laughs> ตาย้านแท้เบิ่งเนี่ย
มีเป็นตาย้านดอกนะ แม่ทอง
กระดึบกระดึบไป
นี่
คือนี่แห้งแท้เดี๋ยว สต็อป <laughs> ใส่พอ
ยุ่ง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  นี่นี่นี่พี่น้องเราเปิดง่าไม้เอาเบิ่งเด้อหั่นน่ะ
ยังผ่านอยู่
ทีเด็ดทีเด็ด
เกือบมันเยอะพอว่าจะเคลียร์แห้งนั่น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 
โอ้เกือบเกือบเกือบ
อย่านะ
นั่นน่ะ คันมีห้ามไว้พอ
หยุดอย่าขยับ พูดอ่ะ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 
ลงได้เหยียบแน่นอน
โอ้ยพี่แสงพูดอ่ะไหลไปแล้วพูด
เออเออเอา
ดอกตุ้ยเด้เอามานี่
เอา
โอ้โหพี่น้อง
อ๋อ มีแม่นตาพ่อน้อยนี่เห็นแท้ๆเนาะคน
อีหลีเท่าพอแล้วตาดีอีหลีเด้
เออ
ใส่ยางขวมมองนี่สามเทื่อแล้ว
ตาดีได้ตาใบก็เสีย
โอ้ยดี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 
พี่น้องเอ้ยนั่นแสงกับตาดีคือเดียว
นานพี่แสงเห็นแล้ว
นี่เดี๋ยวอินขึ้นแล้วได้
เห็นซ้ำนี้เมื่อเช้ามีซ้ำนี้มีเห็น
ว่าละ
จิ้มจิ้ม
เอาบาทนี้
นี่ค่ะพอมาจิ้มดอกงาม
เดี๋ยวส่งเงินอยู่นี่
ฮะ
ๆเออ
โอ้มันงามผู้ดอกเดี๋ยวลูกเนี่ยโอ้
นี่นี่
เสียมไปถือละ
ตาดีเพิ่นยังไปขี้นั่นเนาะ
จัก
นี่
ตาไก่
สลามพกไว้บางอย่างนี่
เออ
งาอย่างตัวทับอยู่นะ
โอ้จับนั่นเลยเปียว
เอาไหมลูกดึงเอาดึงเอา จิ้มไปเถอะ
หัวมีดบาดมือเดียวเนี่ย
เดี๋ยวพี่เจ
เดี๋ยวเราไม่ได้เก็บนะมู
ขั้นเขียว
นี่นะ
จิ้มแล้วบ่เนี่ยพ่อ
โอ้
เออ
จุ่มนี้ก็ไม่ธรรมดาเด้อจิ้มแล้วได้ลูกจิ้มมาละ
จิ้มแล้วบ่เนี่ย
โอ้โนไซโนเสียมนี่มีประโยชน์เนาะ
สู้มีดไม่ได้เชียว
เสียมน้อยก็คักคือเดียวเสียง
แต่กันจะสู้มีดไม่ได้
โอ้ดะ
บ่
ตัดจืดเลยไม่ได้ไล่ยอมเมื่อ
สวยมากเลย
อ๋อคือมันเฮเถอะลูก
ท่าได้
เอามันหลุดมือ <laughs> มันเหลียวเบิ่งก่อนผ่านก่อน
มีเคยว่าเราเอาเมื่อท่าได้เอาเฮ็ดป่า
เดี๋ยวกันเด้อ น้องเอ้ย
สว่าเบิดยาสว่าเบิดนั่นนะ
ว่ามันเบิดแล้วสู้เดี๋ยวมือเราบังหันนี่นะ สองสามแสงมาจิ้มแสงสี่
น่ะ
อีพูดอะ
งามงาม
แสงไม่ได้จิ้มแต่หึงละฮะโอ้โห พี่น้องเอ้ยจอนเฮ็ดเด้นะ หนึ่งสองสามสี่
พาสาวกทม
เออ
ห้า
มาจิ้มเห็ด
หกพุทธนี่หกดอก
เอาเลย
เอาเบิ่ง
เออ
พี่แสงลุย
เอาโลดเด้อ ยังละมีอีกอยู่นะนี่มีท่านแม่นนะซ้ำนี่
นี่น่ะ
ทารุ่นนี้พี่น้องทารุ่นนี้
นี่ น้องชายจับอยู่บ่เอ้าไอ้แสงจิ้มเหอะ
เอาเลยค่ะพี่แจง <laughs> เดี๋ยวซ้ายสิไปหาปลาใหญ่กว่านี้เบ้ย
<laughs> เออ ของอีแม่แม็กจิ้มเมื่อเช้านี่นะขาใหญ่ๆ
เนาะ นิ้วโป้มือซ้ายยังหน่อยกว่า
มาสายไฟ
อ่ะ
ดอกง่ายดี
หักละอายนะ
เราเก็บอยู่มองเลยปะแม่ครับ
พี่เดดอกน้อยนะ
สวนยาง
ไปขอเฮาไปหาเห็ด
นี่ดิ
อีหลีเด้
โอ้ค่อยมีทันเห็นอยู่
ตาดีตาดียอมรับเลย
ให้แสง
เราเสียเปรียบเฮาแต่อ่านหนังสือไกลๆละ
มันเลยเห็นหลายอยู่นี่
มานะ
แน่
ที่เอาไปเนี่ย
สามสี่
แน่แน่
สาม
ตัวนี้
สิเหลือค่อยเห็น
สี่
หนึ่งสอง
สองนึง
นี่หนึ่งสอง
สาม
โอ้
สามสี่ห้าพูดอะ
ตายละมันนะหูตา
เห็นหลายอยู่นี่มันอยู่แถวนี้แหละ
เอา เอาพี่น้องเอ้ย
มาฮะพี่เจ
มาจิ้มเฮ็ด
อื่นก็
จิ้ม
น้ำเดียว
ละลามไปสุดโหนี่ละ
จิ้ม
เห็น
ฮะ เป็นไดคะพ่อสรุปผลงานในมื้อนี้กันนะ
ฮะ ปานนี้มันได้หน่อยได้พี่น้องได้หลายเติบอยู่ แต่ว่ามันมีทันได้บานครับนี่นะขั้นบานนำบ่โซดกระตาครับ นี่แต่จูมงามๆเลยแต่ว่าสำหรับพ่อน้อยมักแนวนี้แหละครับ
จูมๆทั้งนั้นเลย
เก็บโทแล้วครับพี่น้อง แต่มื้ออื่นคาดว่าละเฮินอีกอยู่ ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
น้องแสงเพิ่นยังรอหาอีกอยู่พุ่น
ขอบคุณที่มาเก็บเห็ดนำกันค่ะ พู้นน่ะ แผนกเลาะ <laughs>